สวัสดีครับผมสวัสดี มาพบ กับช่อง มาล้ำจับจานะครับผม <laughs> ชื่อช่อง ก็ออกจะแปลกๆหน่อยนะครับ สวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้จะมารีดเสื้อผ้าให้หลาน รีดชุดนักเรียนอันนี้จะรีดกระโปรงก่อนครับ ก่อนอื่น ตัดกลีบกระโปรงให้เรียบร้อยก่อน สักครู่นะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ครับผมก็จะตัดกลีบไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัดกลีบไว้แล้วครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ทีนี้เราก็แต่งกลีบก่อนครับ แล้วก็ต่อมาก็ พรมน้ำยา เป็นน้ำยา ก็รีดเลยครับ อันนี้เป็น ของหลานสาวนะครับผมรีดกระโปรงนักเรียนให้หลานสาว ลูกของน้องสาว น้องสาวก็ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับผมไม่มีเวลาได้มาดู ช่วงนี้ไม่มีงานก็เลยมาดูแลหลานสาวแทนน้องสาวนะครับผม รีดก่อน โอเคครับ วิธีรีดนะครับผม ถ้ารีดอันนี้เรารีดภายนอกใช่ไหมครับ ถ้าเราจะอัดกลีบทีนี้ครับผม เริ่มอัดกลีบแล้วครับผม อันนี้ผม ตีเนื้อ เอาให้เรียบก่อนนะครับผม เอาให้เรียบเอากระโปรงให้เรียบก่อนแล้วก็ ทีนี้เราจะอัดกลีบนะครับผมนี่ครับตามร่องเนี่ยครับผม แล้วก็อัดไปตามนี้เลยนะครับตามร่อง ดึงออกมาครับ แต่ระวังมือด้วยนะครับผม ดึงออกมาอย่างนี้ครับผม ครับ โอเค นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับฝั่งนี้ เป็นกีบสวย กระโปรง เดี๋ยวอีกฝั่งนึงครับผมอีกฝั่งนึงเราก็ทำอย่างนี้ครับ เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่ง นี่ก็จะจัดกีบเหมือนเดิมนั่นแหละครับผม จัดกีบให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม จัดกีบกระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ ตามกีบเลย ก็ลูกในบ้านหลานในเรือนนะครับผมก็ดูแลช่วยกันไปครับผม หลานสาว พ่อแม่เขาก็ ไม่มีเวลามา เพราะว่าก็ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับผม จัดกีบยากเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ารีดยากอยู่นะครับรีดกระโปรง เรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใส่น้ำยา ก็พรมพอประมาณนะครับน้ำยา แล้วก็เอาตัวกระโปรงก่อน รีดตัวกระโปรงก่อน กดลงไปเลยครับผม กดลงไป ให้กีบ ให้เป็นกีบนะครับ แล้วก็รีดตามร่องลงไปครับ นึกถึงตอนตัวเอง เรียนนะครับผม เสื้อผ้าไม่รีดนี่ผมไม่ไปโรงเรียนเลยนะ <laughs> ถ้าไม่ได้ ใส่เสื้อผ้ารีดไม่ได้ ไปเรียนหนังสือจะเนี้ยบเรื่องเสื้อผ้าหน่อยครับ เสื้อนักเรียน ลงทุนซักมือเลยนะครับกลัวไม่สะอาดนะ เรียบร้อยครับนี่ครับ เป็นกี กระโปรง เพิ่มเติมอีกนิดตรงนี้ครับ กระโปรงเสร็จก็เป็นเสื้อแล้วครับทีนี้ ก็จะเป็นเสื้อนักเรียนอุ้ย ก็จะแขวนประมาณนี้นะครับ แขวนประมาณนี้ ไม่ได้ เรียบร้อย แขวนไว้กัน ต่อไปก็จะเป็นเสื้อนะครับนี่ครับเสื้อ ก็จะเป็นเสื้อ อันดับแรกก็เลยนี่ รีดคอก่อนครับ นิดนึงครับ เอาแบบธรรมชาตินี่แหละครับผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเค ครับ ตอนนี้ผมรีดคอก่อนอันดับแรก ต่อไปก็จะเป็น ริมข้าง อันนี้จะเป็นกีบนะครับผมนี่ครับเป็นกีบ แล้วก็อย่างนี้ครับมา แต่ละคนก็จะรีดไม่เหมือนกันนะครับผม การรีดเสื้อผ้า ก็คือ ถ้าพูดง่ายๆก็คือคนละเส้นทาง แต่เป้าหมายเดียวกันครับผม คือรีดให้เรียบแค่นั้นแหละครับ จะรีดส่วนไหนก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับ นี้ก็จะอัดกีบนะครับ พรมน้ำยาสักหน่อยครับ รับประกันได้เลยครับ ถ้าหลานไปโรงเรียนใส่ชุดนักเรียนนี่ ได้ใส่ เสื้อที่เรียบแน่นอนครับผม เสื้อเรียบกีบคมครับผม นี่เป็นคอนเซ็ปต์อยู่แล้ว นี่ก็จะมาอัดกีบนะครับผม อัดกีบแขนเสื้อ กดลงไปแล้ว เตารีดทุกวันนี้จะไม่ฝังคราบให้ดำนะครับผมเตารีดทุกวันนี้ ได้แล้ว เรียบ อีกฝั่งนึงนะครับ อันนี้ต้องระวังข้างล่างด้วยครับ ข้างล่างนี้ต้องจัดให้เรียบด้วยนะครับผมข้างล่าง เพราะว่าถ้าเรารีดไปเดี๋ยวมันก็ยับเหมือนเดิมครับ เราก็ต้องจัดข้างล่างให้เรียบ ด้วย ผมสักหน่อย นี่ ดูกีบครับ อันนี้จะเป็นกีบ คมมาก กีบคม ก็สเต็ปเดิมครับ ก็จัด ให้เรียบก่อนแล้วค่อยรีดนะครับ สมัครจะเน้นที่กีบนะครับผม เน้นอัดกีบมากกว่า มันก็จะมีกีบด้านข้าง ก็ผู้ชายทำนะครับผมก็อาจจะไม่เรียบ เท่ากับผู้หญิง ก็พอทำให้หลานได้ครับผม ทำให้หลานได้ อันนี้พูดก็พูดนะครับรีดให้แต่รุ่นแม่ยันลูกครับผม <laughs> รีดเสื้อผ้าให้ไปโรงเรียนนะครับ ตั้งแต่แม่ยันลูก ดูแลกันไปครับผม เกิดมาบ้านหลังเดียวกันแล้ว มาเป็นลูกในบ้านหลังในเรือนแล้วก็ดูแลเข้าไปนะครับ ถ้าจะให้เรียบนี่กดลงไปเลยนะ กดลงไปเลย ได้คมแค่ไหนก็กดลงไปเพราะว่าเรามีน้ำยา รับรองไม่ทำให้เสื้อดำแน่ครับผม ก็จะได้เป็นกีบแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวเสื้อแล้วครับผม นี่ครับ เน้นที่กลีบเหมือนเดิมแล้ว เน้นที่กลีบ เสื้อ เสื้อผ้าถ้ารีดใจร้อนนี่ ไม่เรียบนะครับ ใจเย็นๆรีดค่อยๆถูไปนี่ครับ ถูรีด อันนี้เป็นโต๊ะเลื่อน <laughs> จะเลื่อนไปไหนครับ นี่ครับ เสร็จนะครับ เสื้อผ้า ชุดนักเรียนอันนี้รีดเสร็จแล้วครับผม ทีนี้ก็จะเป็นการ ผมก็เตรียมไว้แบบนี้แหละครับผม ก่อนหลานไปเรียน นี่ครับจะเตรียมไว้เป็นชุดให้แบบนี้ ให้หลานสาว จะเตรียมไว้ให้ ตอนเช้าเขาก็จะมาเขาอาบน้ำเสร็จแล้วเขาก็จะมานี่ครับ จะเตรียมไว้แบบนี้ ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ก็คนที่เข้ามาดูคนที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกด ติดตามเข้ามาด้วยนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมครับผมคลิปนี้ก็ ลาแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย